สวัสดีค่ะ เฮามาเดินป่าอีกแล้วนะคะ เฮามาตามหาคุณหลอกคุณง้อมเนาะค่ะ เราอยากจะเห็นต้นใหญ่นะคะ แต่มันมีแต่ต้นน้อยเนาะค่ะ เฮามาตามหาต้นใหญ่เนาะค่ะ แต่เห็นแต่ต้นน้อยเลยค่ะ นี่เนาะค่ะเนาะ มันจะมีอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่เป็นต้นใหญ่เนาะค่ะ แต่แล้วเฮาเหลียวหาเบิ่งแล้วบ่เห็น เดี๋ยวเฮาหาไปเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ เดินป่าทุกมื้อเนาะค่ะ อีกหน่อยหนึ่งน้ำหนักก็ลดเนาะ <laughs> มีชนิดต้นน้อยเนาะค่ะ เฮาจะเห็นต้นใหญ่เนาะค่ะเนาะ ตามหาก่อนเนาะค่ะ ใจเฮาว่าเฮาสิไปหาเบิ่งเห็ดเผาะเด้อค่ะ แต่หาดูแล้วไม่มีนะคะ ออกแต่ออกไม่เยอะเนาะค่ะ ออกแต่ออกบ่หลายเนาะ มาหาคุณหลอกคุณง้อมเนี่ยคือยังย่างนำก้อนหินเนาะ <laughs> บ่มักบุกป่าเนาะค่ะ <laughs> เดี๋ยวหาซอยๆ กันเลยค่ะ เฮาสิเดินลงไปตามโขดหินนี้นะคะ เป็นทางน้ำนะคะ ลงไปนี่ เป็นทางน้ำเนาะค่ะ บ่เจออีหลอกต้นใหญ่เลยเนาะค่ะ เจอแต่ต้นน้อยเนาะค่ะ เฮาก็เลยบ่ถ่ายให้เบิ่ง มีบ่ มีอีหลอกบ่ <laughs> ค่ะ ลงน้ำ น้ำฝนตกแฮงอยู่ค่ะ น้ำเพิ่มเยอะอยู่นะคะ เนี่ย อยู่นี่ก็ยังมีเนาะ นะคะ ฝนตกมีน้ำอยู่เนาะ ฝนตกมาน้ำก็หลายแล้วเนาะค่ะ หม่องที่เขาลงมาตักไปล้างไปใส่เนาะค่ะ เต็มเลยนะคะเนาะ เต็มแล้วนำโขดหินเลย ตกมื้อก่อนเนาะค่ะ เนาะ น้ำหลายแล้วนี่ สดชื่นนะคะ น้ำเยอะแล้วนะคะ ได้ยินเสียงนกบ่ <laughs> สรุปแล้วบ่ได้ทั้งอีหลอก บ่ได้ทั้งเห็ดเผาะเด้อค่ะ <laughs> แต่ได้ออกกำลังกายเนาะ ได้เห็นธรรมชาติเนาะค่ะ